เป็นการเอาหลักฐานเกี่ยวกับระเบิดนิวเคลียร์มาสร้างความเข้าใจผิดเนี่ยเขาบอกว่าซุ้มศาลเจ้าเนี่ยรอดจากทั้งระเบิดนิวเคลียร์และสึนามิเลยนะซุ้มศาลเจ้าเป็นอย่างไรอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ซุ้มศาลเจ้าในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย อันบนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นซุ้มศาลเจ้าที่รอดจากระเบิดนิวเคลียร์นะครับที่นางาซากิ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ส่วนอันล่างเนี่ยเป็นซุ้มศาลเจ้าเดียวกันครับที่รอดจากเหตุการณ์สึนามินะครับเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะ เขาก็ถามว่าโอ้โหนี่ซุ้มศาลเจ้าญี่ปุ่นเขาทำจากอะไรเนี่ยทำไมมันถึง อยู่ยงคงกระพันนะเจอระเบิดนิวเคลียร์ก็รอดนะเจอสึนามิก็ยังรอดอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าตกลงซุ้มศาลเจ้าของญี่ปุ่นเนี่ยเขาสร้างไว้เพื่ออะไรนะครับ ซุ้มศาลเจ้าหรือประตูศาลเจ้านะภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าโทริอินะครับ อันนี้จะเป็นประตูขนาดใหญ่นะหน้าทางเข้าของศาลเจ้าศาสนาชินโตหมายความว่าถ้าเห็นซุ้มเนี้ยข้างในไม่ใช่วัดนะครับไม่ใช่วัดของศาสนาพุทธนะเป็นศาลเจ้าของศาสนาชินโตของญี่ปุ่นเขานั่นเองนะครับ อันนี้ทางความเชื่อเขาบอกเป็นขอบเขตระหว่าง โลกมนุษย์และโลกของจิตวิญญาณ ด้านนอกนี่คือโลกของมนุษย์แต่ถ้าผ่านประตูนี้ไปโทริอิเนี่ยข้างในเนี่ยเป็นโลกของจิตวิญญาณแล้วทำอะไรก็ต้องสำรวมนะครับ เชื่อว่าเป็นประตูที่เทพเจ้าของญี่ปุ่นหรือคามิเนี่ยใช้ในการผ่านเข้าไปอย่างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ข้างในนั่นเองนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นประตูศาลเจ้าของเมืองนาระนะครับของญี่ปุ่น ที่โด่งดังก็อันนี้นะครับซุ้มศาลเจ้าของอิสึกุชิมะนั่นเองอันนี้เขาบอกว่าเป็นเหมือนประตูศาลเจ้าลอยน้ำนะครับจริงๆไม่ได้ลอยน้ำนะอันนี้ถ่ายตอนน้ำขึ้นนั่นเองก็เลยดูเหมือนว่า ลอยน้ำอยู่นะแต่จริงพอน้ำลงก็จะเห็นว่ามันอยู่บนพื้นเนี่ยแหละนะนี่ก็เป็นหนึ่งในประตูศาลเจ้าที่ดังของญี่ปุ่นนั่นเอง มันเป็นสัญลักษณ์ที่มีความสำคัญมากแต่เห็นว่ามันมีอยู่หลายเมืองนะตกลงเขาแชร์มันเมืองเดียวกันหรือเปล่าอันเดียวกันหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับ ต้องบอกว่าสองภาพนี้รอดพ้นจากมหันตภัยทั้งคู่นะอันบนก็รอดพ้นจากระเบิดนิวเคลียร์อันล่างก็รอดพ้นจากเหตุการณ์สึนามินะแต่ว่ามันคนละที่กันไปดูอันบนก่อน อันบนเนี่ยนะเป็นประตูศาลเจ้านะครับในเมืองนางาซากินะ อันนี้อยู่ในภูมิภาคคิวชูทางตอนใต้ของญี่ปุ่นนะครับ นี่จะเห็นว่า อันอื่นเนี่ยพินาศหมดเลยแต่ประตูศาลเจ้านี้ยังอยู่ได้นะ ส่วนอีกอันหนึ่งที่เป็นอันล่างก็เป็นประตูศาลเจ้าที่เมืองโอซุจินะจังหวัดอิวาเตะนะ ภูมิภาคโทโฮคุอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือนะ อันนี้ก็รอดพ้นจากเหตุการณ์สึนามิและแผ่นดินไหวเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะ สองที่เนี้ย ห่างกันแค่ไหนไปดูคิวชูกับ โทโฮกุนะครับคิวชูคือ แผนที่ญี่ปุ่นที่เป็นสีเทาล่างสุดเลยนะครับ ส่วนโทคุคือสีเหลือง <laughs> คนละที่เลยนะครับไม่อยู่ใกล้กันเลยนะ อ่า ดังที่บอกว่าเป็นที่เดียวกันเนี่ยไม่ใช่แล้วซึ่งต้องบอกว่าภาพที่เป็นซุ้มศาลเจ้าของนางาซากิเนี่ยก็มีที่มานะครับคนที่ถ่ายภาพนี้ไว้ได้ก็คือ โยชูเกะยามาฮาตะนะครับเป็นช่างภาพที่ได้รับมอบหมายให้ไปเยือนเมืองนางาซากิ หนึ่งวันหลังจากที่ระเบิดลงนั่นเองนะฮะก็คืออย่างที่เรารู้กันนะคือว่าการปล่อยรังสีเนี่ยมันอยู่ที่ระยะเวลานะครับยิ่งไประยะที่ใกล้เท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่จะได้รับรังสีก็เยอะนะแต่ว่าพอเขาไปหนึ่งวันแรกก็จะได้เห็นภาพนะความเสียหายแบบณตอนนั้นเลยนะก็จะบันทึกภาพมาหลายอันก็อันหนึ่งก็คืออันนี้นะ ประตูศาลเจ้าที่เป็นที่มานะครับ แล้วก็ชีวิตของผู้คนอย่างภาพนี้ก็ภาพที่ดังเหมือนกันเป็นเด็กที่ถือข้าวปั้นนะครับอันนี้ก็เป็นภาพดังแต่ต้องบอกว่าทั้งสองภาพเนี้ยนะ กว่าคนทั่วไปได้เห็นเนี่ยคือใช้เวลานานมากนะเพราะว่าพอถ่ายเสร็จเนี่ย ตอนนั้นน่ะญี่ปุ่นอยู่ในการปกครองของสหรัฐอเมริกาที่เข้ามาดูแลประเทศนะในฐานะที่เป็น ประเทศที่แพ้สงครามเขาก็ยึดภาพไปหมดเลยนะครับ กว่าจะมีการเอามาเผยแพร่ให้สาธารณชนได้เห็นเนี่ยก็อีกหลายปีเลยนะครับซึ่งชะตากรรมของทางโยสุเกะยามาฮาตะเนี่ยก็ตอนหลังก็เสียชีวิตไปในอายุที่สั้นมาก สี่สิบแปด ปีเท่านั้นเองเป็นมะเร็งลำไส้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเพราะว่าไป รับปริมาณกำลังสีจากการไปถ่ายภาพในเมืองนางาซากิหนึ่งวันหลังจากการทิ้งระเบิดหรือเปล่านะครับ ซึ่งภาพนี้นะ ก็มีความสำคัญเหมือนกันนะเป็นศาลเจ้าซันโนะนะอยู่ห่างจากจุดที่ระเบิดนะไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้แค่แปดร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งนอกจากตัวซุ้มตัวนี้จะโด่งดัง นะตัวที่ดังกว่าคือซุ้มอีกด้านหนึ่งนะอันนี้ ที่เห็นวงกลมไว้สีแดงไกลๆนะครับ อันนี้เป็นซุ้มศาลเจ้าขาเดียวนะฮะ ก็คืออีกข้างหนึ่งโดนแรงระเบิดหักไปเลยนะครับ แต่ก็ยังสามารถยืนอยู่ได้ด้วยขาข้างเดียวเนี่ยนะก็กลายเป็นซุ้มที่โด่งดังมากทุกวันนี้ยังอยู่เลยนะ ตัวศาลเจ้านี่เขาเปลี่ยนกลายเป็นเมืองไปหมดแล้วนะแต่ว่าเขายังเก็บรักษา ซุ้มศาลเจ้าขาเดียวอันนี้ไว้อยู่เลยนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ที่เมืองฮิโรชิมาก็มีการจัดงานรำลึกนะครับ ครบรอบ เจ็ดสิบเก้า ปีการทิ้งระเบิดนะครับที่เมืองฮิโรชิมานั่นเองนะครับ ก็เพื่อเป็นการให้ประชาชนรำลึกถึงภัยจากการ ก่อสงครามโดยเฉพาะที่ใช้อาวุธนิวเคลียร์ในการสังหารชีวิตประชาชนนั่นเองนะครับ